ไม่เจอมาหลายปีแล้วนะ
เอ้เราไม่เข้าใจนานแล้วนี่ไม่ค่อยได้เล่นนี่พักนี้
ลืม ไม่ค่อยได้เล่นนะลุง
อีเก๋ทำจะเสียมวยแต่กูไว้งานเนี่ย
ไหน
อีเก๋ว่ะ คนที่ว่าให้ยินดีดู
รสชาติเจ้มจนแซ่บ
ช่วยพี่เขาอะ
ผัดกะเพราตับครับผมโอ้โหกะเพราตับราดข้าวนะครับอ่าอ่าผู้หมวดผู้หมวดกินกะเพราตับใช่ไหมครับ
โอ้ น่ากิน
โอ้โหสุดยอดครับผม นี่ครับอีกจานหนึ่งโอ้โห
แน่นอน
น่าทานมากๆครับผม โอ้จานนี้ของลุงแอนครับโอ้ยกะเพราตับพี่น้อง
เห็นแต่ลุงคิดตังค์นะสี่สิบ
อืม
เป็นตาแซ่บขนาดครับผม
จะตลอดจะแต่เนี่ย
มากินข้าวด้วยกันครับผมแซ่บๆครับมากับพ่อไม้นะครับวันนี้ ครับอันนี้ครับ ว่าไงผู้หมวดอร่อยไหม
อร่อยครับ
ยอดครับผม
สุดยอดครับผม
สุดยอดนะ
ครับ
อ่าโสดนะครับจีบได้ครับผมช่องทางลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ
ครับผม
มันเดี๋ยวยิ่งเปิดเจอ นะ
สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับโอ้โห วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกันครับผม เส้นเล็กลูกชิ้นหมูหมักน้ำตกครับผม ของป้านีนะครับกำลังปรุงครับผม เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง อือหือสีสันจัดจ้าน ใส่ซอสพริกด้วยครับผมอือหือน่ากินครับ
แต่ก็พริกอร่อยนะก๋วยเตี๋ยว
เออหื
น้ำหมู
อ ว้าว เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องรับรองว่ารสชาติเจ้มจนครับผม
นี่ตอนนี้
จัดไป
โอ้อันนี้เส้นมีเหลียงโอ้โหเป็นตาแซ่บขนาด
นี่ครับ มีแดงนะครับ
ผู้หมวดไม่อิ่มนะครับต่อนะครับโอ้โห ไม่รู้จะตะกะตะกามไปถึงไหนครับผม สุดยอด
แน่นอน
นี่ครับผู้หมวดมาบอกว่าร้านนี้อร่อยนะครับ
จัดไปเต็มๆ
ร้านป้าแตนนะครับ จัดไปนะครับกินเสร็จแล้วจะไปจับผู้ร้ายไหมครับเนี่ย
จับครับ
ครับจับผู้ร้ายผู้หญิงผู้ชายครับ
ยิงหญิง
ผู้หญิงเอ้าแล้วผู้ชายไม่จับเหรอครับ
ไม่จับครับ
โอ้ตายเลย ตาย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  เอากินอิ่มแล้วก็จะไปจับผู้หญิงนะครับอ่าผู้ชายทำผิดไม่จับนะครับผู้หมวดคนนี้สุดยอดครับผม
เก็บใบไม้
สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กผาแสบเช่นเคยนะครับวันนี้ลุงแอ๊กก็จะมากินข้าวเที่ยงกันนะครับ นี่ก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวครับผม นี่ครับลูกชิ้นนะครับเส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อสดนะครับน้ำตกครับผมน่ากินมากๆครับผม ของนี้กะเพราหมดไปจานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับหมดไปแล้วครับผมเส้นเล็กลูกชิ้นหมูหมักนะครับ อ่าของผู้หมวดนี่ชามที่สองนะครับ
อืม
โอ้อร่อยมากครับอ่าร้านนี้นะครับ อ่ามาปรุงกันเลยครับผม ใส่ลงไปครับผมพริกป่น น้ำส้มครับ ตามด้วยน้ำปลาครับผม ลุงแอ๊กไม่ใส่น้ำตาลนะครับเพราะว่าหวานอยู่แล้วครับผม ใส่ซอสพริกด้วยครับ เพิ่มความนัวนะครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บครับผม
แซ่บเลย
เสร็จแล้วก็โคเลโคเลเช่นเคยครับผมอืมแต่แซ่บหลายพี่น้อง
เอากันนะ เนี่ยเอาเลย
มาเด้อครับเด้อกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันครับผมแซ่บๆนะครับแซ่บๆครับผม
กินเหล้ากับคนละ เดี๋ยวนั้นไม่หมายเลยที่ว่ากินเหล้ามันถือเหล้ามา
ใครอะ
ใครที่เคยถือเหล้ามากินไม่เคยเลย
เพื่อนเหรอ
เออ
อืมเนื้อเปื่อยพี่น้องล้วนๆเนื้อสดโอ้ยพูดผิด
นานๆที เที่ยวกันตีสี่ตีสามทุกวัน
ถ้าเป็นเมียผมแล้วเหรอ
อันนี้ก็ไหว้กันเงียบหน่อย
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เออ
แล้วเราก็จะไม่ขายเนี่ย
เอา
ไม่ได้อยู่ทำไม
เอาแกไข่กันนี่ เอาฉันนึกก็เลี้ยงตุ๊ดจีนนั่นโอ้โหตาย
โอ้ยแซ่บขนาด
ไม่เจอมาหลายปีแล้วนะ
เอ้เราไม่เข้าใจนานแล้วเลยไม่ค่อยได้เล่นนี่พักนี้ลืม
ไม่ค่อยได้เล่นนะลุง
อีเก๋ทำจะเสียมวยแต่กวยงานเนี่ย
นะ
อีเก๋ว่ะ
แซ่บ
คนที่ว่าให้ยินดีดู
รสชาติเจ้มจนโอ้แซ่บ
โอ้ อร่อยครับ